สวัสดีครับ พบกับ Newsmania อีกครั้งหนึ่งนะครับ เช่นเคยครับ คลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงความขัดแย้งของไทยกับเขมรหรือกัมพูชาในเรื่องของชุดไทยที่ต้องบอกว่าทางฝั่งเขาเนี่ยน่าจะมี ไอ โอ แหละ ก็คือพยายามจะอะไรต่างๆนานา อย่างที่ผมเคยบอกไว้นะครับว่าจะมีในเพจของเราเนี่ยก็คือในในกลุ่มหรืออะไรต่างๆ เขาจะมีการโพสต์ข้อมูลเกี่ยวกับการใช้อินเทอร์เน็ตในกัมพูชา ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็น คอมพิวเตอร์บ้าน มันก็น่าแปลกนะครับ เพราะว่าปกติแล้วเดี๋ยวนี้เขาจะใช้มือถือทั้งนั้น ซึ่งมันแสดงเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยอาจจะไม่ใช่คนกัมพูชาหรือคนเขมรที่มาโพสต์พวก ไอ โอ หรือว่าข้อมูลอะไรต่างๆ อาจจะเป็นพวกคนที่ทำงานในหน่วยงานราชการของเขา ซึ่งน่าจะเป็นขบวนการแหละ มันก็ชัดเจนนะครับว่าจะมีการส่งลูกรับลูกกันเป๊ะๆเลย มีตัดต่ออะไรต่างๆนานาเยอะแยะ ซึ่งแน่นอนว่ามันเป็นอะไรที่หลายคนจะคงจะงงนะครับโอ้โหทำกันแบบว่ารับลูกสอดคล้องกันมากก็ว่ากันไป โดยเฉพาะเรื่องนี้ครับเรื่องของชุด ชุดไทยที่ ในในช่องของผมเนี่ยมีเขมรมาด้วยนะครับบอกว่าเขาไม่ได้เรียกว่าชุดไทยนะเขาเรียกว่าชุดสบาย <laughs> โอ้โหว่ากันไปนั่นเลยทีเดียวครับผมแต่งตัวอย่างนี้ยังจะมาอ้างนู่นอ้างนี่แล้วก็แน่นอนผมก็ถามเขาไปว่าเฮ้ยคุณมีต้นทางไหมล่ะย้อนไปสักร้อยกว่าปีเนี่ยแล้วเขาก็เงียบไปก็ว่ากันไปตามนั้นครับเรื่องของชุดไทยต้องบอกว่ามีการเคลมในหลายระดับเลยยกเว้นกษัตริย์กัมพูชาซึ่งอันนี้ต้องให้เกียรติท่านนะครับเพราะว่ากษัตริย์กัมพูชาเขารู้ว่าควรแต่งตัวยังไงแต่คนอื่นเนี่ยเหมือนไม่รู้ไม่ว่าจะเป็นระดับผู้ใหญ่หรือหรือระดับนายกที่ก็แต่งทั้งทั้งที่ก่อนหน้านี้มีคนใส่ชุดไทยไปเดินนครวัดก็มีมีเจ้าหน้าที่มาห้ามปรามว่าให้แต่งให้ถูกต้องนะให้ใส่ชุดแบบชุดเขมรหรืออะไรก็นั่นแหละครับผมตามนั้นแต่หลังๆเนี่ยไม่มีห้ามแล้วก็เมื่อผู้ใหญ่ทำตัวอย่างนี้นะครับพวกผู้หลักผู้ใหญ่ในที่เรียกว่าอยู่ระดับสูงๆทำตัวแล้วก็มีเซเลบริตี้มีคนดังหรืออะไรต่างๆทำตามจากนั้นคนที่เป็นคนทั่วไปอ่าแล้วก็อาจจะเป็นคนที่มีตังค์นิดนึงก็แต่งตัวเหมือนกันใครที่มีตังค์ระดับเศรษฐีก็จัดงานแบบไทยเลยครับจ้างคนไทยไปนี่แหละอ่ามันจะมีพวกห้องเรียกว่าห้องเสื้อหรืออะไรประมาณนี้ครับเอาชุดไทยไปแต่งแล้วก็ไปจัดงานให้เขาโอ้โหต้องบอกว่าก็รับตังค์กันไป <laughs> แต่ที่ได้มาคือเขาก็เคลมนี่แหละดังนั้นเราก็ต้องพยายามชี้แจงและอธิบายเพราะว่าชาวต่างชาติจะเข้าใจผิดกันได้ว่าเฮ้ยชุดไทยแต่งอย่างนี้เหรอคือก็แต่งในลักษณะชุดไทยแต่มันจะแปลกๆแล้วบางทีก็ดูไม่ดีเพราะว่าเอาของเราไปทำปูยี่ปูยำให้มันดูไม่สวยหรืออะไรเงี้ยนะครับผมชาวต่างชาติเขาจะเข้าใจผิดจริงๆชุดไทยไม่ได้แต่งอย่างนี้แล้วก็คนนี้นะครับเจนน่านโรดม ซึ่งทางฝั่งกัมพูชาหรือทางฝั่งเขมรนะบอกว่าเป็นเจ้าหญิงแต่ว่าฝั่งไทยก็คงไม่โอเคสักเท่าไหร่หรอกอาจจะไม่ใช่เจ้าหญิงหรืออะไรคือคนไทยก็บอกคนไทยเขาก็มองนะครับว่าไม่ใช่เจ้าหญิงอ่ะก็ต้องเรียกสั้นๆแล้วกันว่าเจนน่านโรดมเนี่ยก็ชอบเหลือเกินชอบแต่งชุดไทยหลักๆนะครับส่วนใหญ่คนเขมรเนี่ยเขาก็ได้รับอิทธิพลจากละครของเราไม่ว่าจะเป็น บุพเพสันนิวาสหรือ พรหมลิขิตหรือละครจากจากวงวงเยอะแยะมากมายนะครับที่มีเราเป็นละครพีเรียดแล้วช่วงนี้ละครย้อนยุคจะเยอะมากๆเลยเขาได้รับแรงบันดาลใจหรืออะไรนี่ครับผมก็อาจจะเป็นด้วยหลายๆอย่างก็มาใส่ชุด แต่ก็อย่างที่ผมบอกนะครับว่าพอพอมาแต่งชุดไทยแล้วก็มาแก้มาอะไรก็คือจะพยายามเปลี่ยนให้เป็นตัวตนของตัวเองให้เป็นอัตลักษณ์ของตัวเองแต่รูปแบบมันเป็นแบบนี้นะครับคุณไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากเลยถ้าเกิดคุณจะเปลี่ยนเนี่ยคุณต้องเปลี่ยนรูปแบบการแต่งตัวให้ใช้ชุดซัมปอร์ตหรืออะไรก็ได้ทำให้มันสวยๆก็ได้นะครับตอนที่ฮุนมาเนตมาเยือนไทยเนี่ยนักศึกษาของไทยใส่ชุดไทยแล้วก็ใส่ชุดซัมปอร์ตแบบว่าทำให้สวยงามเลยชุดชุดซัมปอร์ตแบบนั้นนะสวยมากคุณก็ลองเอาไปแก้ไปอะไรเลยก็ได้เราอุตส่าห์พยายามแบบว่านำทางให้แล้วแล้วนี่ดูแต่งนะครับสบายเนี่ยโอ้โหแข็งมากๆไม่รู้ว่าผ้าอะไรจะหนาขนาดนั้นเราใส่ไม่รู้กี่ชั้นเลยนะครับดูเหมือนจะประมาณสองชั้นบางคนนะครับที่เราเคยเห็นกันเนี่ยใส่เจ็ดชั้นเป็นสบายสายลุ้งเลย ก็ไม่ทราบว่า คอลเลกชันนี้ของเจนน่านโรดมเนี่ยถ่ายไว้หรือใส่ไว้นานหรือยังอาจจะเป็นภาพเก่าหรืออาจจะเป็นภาพปัจจุบันก็ได้แต่ต้องบอกว่าสบายหนาสุดๆนะครับ ดูท่าเธอจะยิ้มมีความภูมิใจมาก ที่ได้เคลมนะครับ แน่นอนว่าด้วยความที่ฝั่งกัมพูชาค่อนข้างยกย่องเจนน่านโรดมว่าเป็นเจ้าหญิงนู่นนี่นั่นแต่ว่าฝั่งเราไม่ได้ยกย่องอะไรเลยเมื่อเขาเป็นระดับคนดังเป็นอินฟลูเอนเซอร์คนติดตามเขาเยอะนะครับเซเลบริตี้เนี่ยพวกดาราพวกอะไรถ้าสมมติเรามาแต่งเนี่ยคนก็ทำตามเน็ตไอดอลหรือนางงามหรือพวกข้าราชการระดับสูงผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยถ้าแต่งปุ๊บคนกัมพูชาแต่งตามแน่นอนแล้วเธอเนี่ยแต่งบ่อยมากๆคนก็ไปแต่งตามนะครับ พยายามเลียนแบบชุดไทยสุดๆครับ ฝั่งเขมรก็ชื่นชมกันไปนะครับแต่ว่าฝั่งไทยเนี่ยไม่โอเคแน่นอน ถามว่าชุดพวกนี้มาจากไหนก็มาจากเมืองไทยแหละแต่ว่าบางส่วนก็อาจจะเย็บเองก็ได้อย่างสบายเนี่ยผมมองว่ามันแข็งมากอาจจะเย็บเองหรือสั่งมานี่ก็ไม่ทราบ อย่างนะครับผ้าคลุมไทย ผ้าคลุมอะไรต่างๆนานาเยอะแยะ หันมาดูที่ของไทยครับสบายของเราเนี่ยไม่แข็งจะดูผิวไหวแล้วก็สวยด้วย ไม่ใช่ว่าหนาขนาดนั้นนะครับของเขานี่หนาพอหนามากก็แข็ง แล้วมาดู เวลาดาราของเราใส่นะครับสวยมาก ไม่ว่าจะเป็นช่วงล่างหรือช่วงบนนะครับ ก็คืองานของเราเนี่ยประณีต ส่วนนี้แบบว่าดูยังไงก็แหมจะว่างานหยาบก็กระไรอยู่แต่ว่ามันไม่ประณีตเท่าไหร่ ก็ต้องคอยติดตามดูนะครับว่าคนนี้เขาจะมีวีรกรรมสร้างคอลเลกชันอะไรแปลกๆหรือว่าอะไรบ้างอย่างที่บอกนะครับว่า คนติดตามเขาเยอะคนเขมรเนี่ยเวลาทำอะไรก็ทำตามนี่ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างกระแสในการสร้างความเชื่อหรือค่านิยมผิดๆว่าชุดไทยที่ใส่เนี่ยเป็นชุดเขมรเนี่ยนะครับไม่สนอะไรทั้งนั้น ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ